เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2564 พลตรีวีรพงษ์ศรีรัตน์ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ พร้อมคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ เดินทางไปตรวจเยี่ยมการรับประทานอาหารกลางวันของพลทหารกองประจำการ ณ โรงเลี้ยงกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 712 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 71 ในเรื่องของคุณภาพและปริมาณอาหาร ความสะอาดให้เป็นไปตามสุขลักษณะ รวมถึงมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามที่กองทัพบกกำหนด อีกทั้งได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับทหารกองประจำการอีกด้วย ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่